เอ็ม บุษราคัม ให้สามีเช็ครูปก่อนโพสต์ แต่ถูกโฟกัสผิดจุดมองแต่อูฐ เป็นอีกหนึ่งสาวอารมณ์ดีแถมหุ่นก็ดีสำหรับเอ็ม บุษราคัม ทายาทตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมก ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองหลังจากที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลกับครอบครัว โดยภาพนี้นั้นสาวเอ็มเธออยู่ในชุดว่ายน้ำสีชมพูสดใสหวานๆ และบอกเลยว่าก็แซ่บอยู่ไม่น้อย โดยโพสต์นี้เธอได้ระบุแคปชั่นว่ากว่าจะได้ลงให้สามีช่วยผลุบๆ ปรากฏว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยยกเว้นเรื่องการสมูทอูฐ จบปัญหาด้วยการตัดอูฐออกไปเลยจบ และดูเหมือนคำว่าอูฐนั้นจะเป็นที่สงสัยของชาวเน็ต ทำให้มีคอมเมนต์ขำเข้ามาไว้ว่านี่คิดตั้งนานว่าไปทะเลมีอูฐด้วยหรอ ชอบคำว่าสมูทอูฐ นอกจากนี้ยังมีคนบันเทิงเข้ามาแซวและชื่นชมในความสวยอีกด้วย